อันนีทับทุ่งสมตอนนี้แมนอยู่จุดมุมหนึ่งของละครนังยิ่งจังซึ่งเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเลยว่าอยู่สบายสบายคนตกเจ้าตอนที่ข้าพเจ้ามีกับแ<ง>มนอมีห้องหมอหอยสามเนื้อพ่าพี่น้องบ่สบายเลยมาเยี่ยมมากยามแสดงให้เก็บเอาภาพบรรยากาศเล็กน,น้อยๆให้ท่านผู้ชมไอเบิ่งเด้อ เจอก,กับคนค้างมืดกคนขคางโบสว่างปาไในมุมหนึ่งของคนนี้กันเพราะว่าโนตกในทะกั่วสม้มวก,กับจะหน่อยนีกว่าแห้งแห้งกงเกาตามลักษณะจริงผมเพิ่งนืบค้นที่เห็นแสงไฟที่เป็นสีแดงอยู่ค่ะอเจ่ดประมูอันี่ยนั่นเป็นพงมหมอโองโหสดล้างไม่ ถือว่าเป็นฝีทับอิฐที่ว่าเป็นกอ่อสามก็ย,ยังมี่ฝีต่อไปที่กำลังเรียนอ่าเป็นอาคารทุกซุ้มตือซุ้มันก็เป็นดอนจันทาเรศที่มีดอกไฟอยู่นี่เนินเป็นถันวน,น,นขน,น,าานท่านถันวนยศธาตุนอไท่อ่ากหน่อยดิฝนตกแห้งทะเลก็แห้งจนสีบริเห็นังเลยนะก็สบตกแห้ง จะม่ค้มค่างจะเปียบง่ายอี่งที่เี็บแดดมันฝนตก้งหลไยพุ่นหม้อมอสถ้าหากว่าสร้างแล้วบมดทุกเก็บ่า็ที่ว่าจังไง่ก็ที่ว่าอันับต้นทองประสิล่ลาาษาสร้างแล้อาตอนนี้ร่มพัดมาอากาศที่ว่าเย็นฝนตกคันค้างไว้แห้งตกขึ้นจากที่เดูอาคารใกล้ใกล้ใจนี่ยมันเป็น พงมอของพงมอหอยสังแถวแถวบัวาามิมกกนะมยังไหดหอ,อกกาะส้งกัะเพียงแต่เกเก็บภา,าพ,พเพียงแต่เก็บภาพบรรยากาศดูอดูได้มือนงถ้ามีโอกาสหรือไปอาคารที่ส้มในใจกลางเมืองก็สิ อากาศจึงแบมอาก็สูงเด้งว่าแน่นอนอ่ะที่ว่านะมันไปที่ว่าโบรมาาบานมาเมืองดน้นเลวก็เย็นเลยก็บันเท่าความคินหอทีสุดเ,เลยท่ได้อยู่บา้านก็ทางสูงคนโกบนอากาศแบบที่สี่เหมาะสมสำหรับนั่งส่งแซวที่สุสคขั้ คนที่จ่าก,กันแบบเป็นเอกงอี่นาอันบรเอนึงบารทับอรส้มมีการเ็นันเทน,นี่ก็เอิญเลยเร่ไปรีวิวให้ตอนนี้แห้งคนโต๊แห้งกูเกา่าน่ะคุณบัเห็นเลยเน่บเห็นทะี่จริงในะขั้นตอนการเล่นเทน,เทนถ้าคนโตโตมีโอกาสเห็นถามว่าเป็น ผเมืองขาไม่ไเตอที ama, the the ah e ่แวจุดขีดแงนี้ส่วนหนึ่งห้องกับบซามาที่ไนบัดทุกส่นเพราะว่าเขาที่ไหนแต่ขาเพ้ยงเดียวอยูบางหลังห้องอีกก็้วนีกส่วนหนึ่งหรือว่นนครดิจันจะในเต๋อเบอร์ทั้งส้คนิจันต่างแต่ว่ามันจะบบเป็นคือแบบลักษณะแบบยูต่างมถะเทที่เิ่นเจริญในห้อะทร้้มอ่ะขนาดั้นทมขอบใจให้หลายสบายดี ขอบใจที่ท่านติดตามฮับส้มขอบใจที่ท่านกด subscribe youtube ขอบใจที่ท่านกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel